รพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะในการเป็นอยู่ ในการปฏิบัติ ในการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเรา และก็เป็นบุญพิเศษที่ จะเรียกว่าเป็นบุญที่เกิดขึ้นได้ยาก หรือว่าบวช บวชพระ สามรูป ที่เราได้ร่วมกันวันนี้คุณแม่ก็เป็นเจ้าภาพ หลักร่วมทำบุญ สองหมื่น บาทนะอนุโมทนากับคุณแม่ด็อกเตอร์ ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีบวชแม่ชีอีกสาม บวชพระสามรูปแม่ชีอีกสามท่าน โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นโยมเป็น ชาวบ้านที่แบบ จัดงานแบบ เหมือนกับ มีอะไรที่เขาแบบมีค่านิยม เขาก็จะจ้างมหรสพ จ้างวงดนตรีจ้าง หมอลำกองยาว บวชแล้วก็โอ้ แห่นาครอบบ้าน งานกินเลี้ยงทั้งคืน กว่าจะได้บวชกว่าจะบวชเสร็จนี่หมดเงินไป ยิ่งสามองค์นี่ก็คงจะพอสมควร เพราะว่าถือว่าเป็นเป็นครั้งหนึ่งที่สำคัญ ของผู้บวช ที่จะได้บวชเป็นพระ จะได้เข้ามาสู่การศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ว่านี้พวกเราก็บวชแบบ จะว่าบวชแบบง่ายๆก็ใช่ แต่ว่าในความง่ายเนี่ย ก็เป็นอะไรที่แบบ ให้งดงาม ให้ถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญคือให้ได้คุณค่าทางจิตใจในการบวช การบวชในครั้งสมัยพุทธกาล ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากหรอก ถ้าพุทธเจ้าบวชให้ก็บอกว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด สัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะสัจจิกรณัตถายะ เพื่อทำความทุกข์ สัพพะทุกขะคือความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ให้แจ้งให้ดับ ก็คือเพื่อที่จะให้เข้าถึงพระนิพพาน เธอก็จงเป็นภิกษุมาเถิด พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ก็ถือว่าบวชแล้ว แล้วก็ยังแบบ สามารถที่จะ อยู่ได้ ในศาสนาจนเป็นกำลังสำคัญ เป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์ จนต่อมาพระพุทธเจ้าก็ยก ให้ เข้าถึงไตรสรณคม บวชแบบเข้าถึงไตรสรณคม บวชแบบ บวชแบบยกขึ้น โดยคณะสงฆ์ ในการยติจตุถกรรม อย่างเมื่อเช้าเนี่ย อันนี้การบวชจะเป็นพิธีจะเป็นรูปแบบอะไร เป้าหมายของเราก็คือเพื่อความพ้นทุกข์ ถามว่าการพ้นทุกข์เนี่ย ก็ไม่ใช่เฉพาะนักบวชนะ คือใครที่เข้ามาสู่การศึกษาธรรมเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรม สามารถเข้าใจในธรรม ถึงจะไม่ได้บวชกายแต่ว่าก็เป็นการบวชใจ คือเป็นพระทางจิตใจ มีธรรมะ มีความเข้าอกเข้าใจในชีวิต ซึ่งธรรมะคำสอนพุทธเจ้านี่ ไม่ได้แบบ เฉพาะนักบวช หรือว่าเฉพาะใครคนใดคนหนึ่ง พุทธศาสนาเนี่ยเป็นถ้าพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นสากล เป็นของทุกคนที่สามารถเข้าถึงได้ ในการที่จะได้ประโยชน์ จะเป็นชาติไหนจะเป็น เคยแบบนับถือศรัทธา เคยทำบาปเคยทำชั่ว จะเป็นเด็ก ที่สามารถรู้ความจะเป็นคนหนุ่มคนสาวคนแก่คนเฒ่าทุกชนชั้นวรรณะ ถ้าสามารถที่จะเข้ามาสู่การศึกษาธรรม เข้าใจในธรรม แล้วก็นำธรรมะไปปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสม จนสามารถที่จะดับทุกข์ ให้กับตนเองได้เป็นลำดับ และสามารถที่จะได้ประโยชน์ในการทำให้เกิดคุณค่า ทั้งตนเองและคนอื่น และก็มีเป้าหมายที่สุดคือการปล่อยวาง คือการถอดถอนความหลงความยึดมั่นถือมั่นความเศร้าหมองทางจิต ถ้าเราสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าเข้าใจหรือว่าปฏิบัติได้ พวกเราก็สามารถที่จะได้ประโยชน์ไม่ต่างกัน ฉะนั้นการบวชนี่จึงเป็นรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีโอกาสในการที่จะเข้ามาสู่การศึกษาที่ชัดเจนขึ้น คือมันชัดเจนขึ้น ถ้าเป็นโยมบางทีก็อาจจะไม่ได้ห่มผ้าเหลืองไม่ได้โกนหัวไม่ได้ห่มผ้าขาวเหมือนแม่ชี แต่พอเข้ามาบวชแล้วมันชัดเจนมันเด่นชัด แล้วก็ได้อานิสงส์ คือนักบวชนี่ มีมรดกทางศาสนา ที่พระพุทธเจ้าสร้างไว้ให้เหมือนพ่อแม่นี่ ถ้าพ่อแม่แบบมีมรดกมีสมบัติสร้างไว้ ใครเป็นลูกก็ บางคนก็สบายนะ ไม่ต้องไปลำบากมากไม่ต้องไปแสวงหามากพ่อแม่มีเงินมีทรัพย์สมบัติ ลูกหลานก็เอาไปกินเอาไปใช้สบาย แต่ว่าจะรักษาได้ หรือว่าจะมีมากขึ้นหรือเปล่า สงฆ์หรือว่านักบวชในศาสนานี่ก็ได้รับมรดก มรดก ที่พระพุทธเจ้าสร้างไว้คืออะไร คือความศรัทธาเลื่อมใส ในพระศาสนา คือหลักธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ที่พระพุทธเจ้าไม่ได้หวง เมื่อพระพุทธเจ้านิพพานก็ไม่ได้เอาสิ่งเหล่านั้นไปด้วย คือท่านบริสุทธิ์หมดจดของท่านแล้ว ธรรมะเหล่านั้นก็เป็นสากล ที่ยังธรรมะเนี่ย พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ไม่ตรัสรู้ธรรมะก็ยังมีธรรมะก็ยังอยู่ แต่ว่าคนจะเข้าถึงจะมองเห็น หรือว่าเข้าใจไหม ในครั้งสมัยอดีตนะ ไม่ใช่เฉพาะพุทธเจ้าของเรา พุทธเจ้าหลายๆพระองค์ ใน พุทธวงศ์นี้หรือว่าพุทธวงศ์ ไหนก็แล้วแต่ที่พุทธเจ้า อุบัติขึ้นในโลก อย่างพุทธเจ้าที่ เกิดขึ้นในภัทรกัปของเรานี่คือในโลกของเราห้าพระองค์อย่างนี้ กุกะสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมพระศรีอริยเมตไตโย ซึ่งการตรัสรู้ธรรมของท่านก็คือตรัสรู้สิ่งเดียวกันเนี่ย คืออะไรคืออริยสัจ การปฏิบัติที่จะให้พ้นทุกข์ ก็คืออริยมรรคเหมือนกัน ฉะนั้นของเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งที่แบบมีอยู่ ในธรรมชาติ ในความเป็นจริง ที่ว่าใครจะเข้าถึงไหมใครจะเข้าใจไหมใครจะปฏิบัติได้ไหม เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วสิ่งเหล่านั้นก็ยังอยู่เป็นมรดก ให้กับเรา ความศรัทธาความเลื่อมใสเนี่ยเป็นมรดกให้เราได้อาศัย ธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมรดกให้เราเอาไปใช้ เอาไปสร้าง เอาไปนำนำเพื่อที่จะเอาไปให้ใช้ให้เกิดประโยชน์เอาไปสร้างให้เกิดคุณค่ามันไม่เหมือนกันเนี่ย ความศรัทธาความเลื่อมใสนี่อย่างพวกเรามาบวชเนี่ย เขายังไม่รู้เลยว่าเราทำดีอะไรบ้างเพิ่งบวชเมื่อเช้าเนี่ย เขาก็กราบแล้ว เขาก็ใส่บาตรแล้วเขาก็ทำบุญแล้วเพราะอะไร เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นพระ เป็นพุทธสาวก พูดง่ายๆก็คือ เป็นลูกศิษย์พุทธเจ้า พอเราเนี่ยบวชเข้ามาแล้ว วันวานเนี่ยอาจจะเมาเหล้าวันวานเนี่ยอาจจะเกเรหรือว่าอะไรอะไรที่แบบไม่ดีอ่ะ แต่พอบวชมาแล้วได้มรดก ทางธรรม ที่ทำให้เราได้อาศัย อาศัยความศรัทธาญาติโยมนี่ศาลาก็ดีกุฏิก็ดี อาหารการบริโภค ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราได้อาศัย ปัจจัยสี่ อาหารบิณฑบาตจีวรเครื่องนุ่งห่มเสนาสนะยารักษาโรค อันนี้คือเราได้อาศัยมรดก ที่พระศาสดาได้สร้างความศรัทธาหรือว่าพระอริยะ พุทธสาวกครูบาอาจารย์สร้างไว้แล้ว พอเรามาเราก็มากินเลย มาใช้เลยเราได้อาศัยเป็นวัดก็ดีเป็นสถานที่อะไรต่างๆก็ดี แต่ว่าเราอาศัยแล้วทีนี้ เราจะเป็นผู้ที่แบบ รักษามรดกนั้นได้ไหม หรือว่าสามารถที่จะตอบแทนคุณ อะไรที่พวกเราได้รับ จากพระศาสนาจากพุทธเจ้าได้ไหม เราจะเป็นผู้มีคุณ ที่จะตอบแทนหรือว่าเราจะเป็นผู้เนรคุณ ที่ไม่ได้ตอบแทน เหมือนกับกินแล้วใช้แล้ว แต่ว่าทำลายศาสนาทำลายความศรัทธาของผู้คน ทำให้คนอื่นเขาดูถูกศาสนาทำให้คนอื่นเขาเสื่อมศรัทธา อันนี้คือได้อาศัย แต่ว่าไม่สามารถสร้างคุณประโยชน์ หรือว่าทำให้คนอื่นแบบ เลื่อมใสศรัทธา ในการบวชในการปฏิบัติของเราอันนี้น่าเป็นห่วงนะ คือเหมือนกับขาดทุน พ่อแม่ให้มากินมาใช้ไม่รู้จะเก็บไม่รู้จะใช้ไม่รู้จะทำอะไรให้เกิดขึ้น ที่จะมีมรดกหรือว่ามีทรัพย์สมบัติเพิ่มขึ้นกลับเอาไปกินเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูก แล้วก็ทำให้เสื่อมทำให้หมดคนอื่นเขาก็ไม่ศรัทธาคนอื่นเขาก็ไม่ทำบุญคนอื่นเขาก็ดูถูกเหยียดหยามไม่ใช่เฉพาะตนเองนะ ทั้งศาสนา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายบวชมาเนี่ยเราได้อาศัย อาศัยศรัทธาอาศัยมรดกของพุทธเจ้า อันนี้ส่วนหนึ่ง สองที่นี่เราจะต้องเอามรดกอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเอามาใช้ เอามาใช้เพื่อให้เกิดคุณค่า เอามาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ มรดกเนี่ย สำคัญมาก ที่ว่านี่คืออะไรมรดกธรรม มรดกธรรม ที่เราจะต้องเอามาใช้ให้เกิด ความเข้าอกเข้าใจในชีวิต ในการที่จะนำตนไปสู่ความดี ไปสู่การที่จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์หรือว่าสามารถที่จะ ได้ประโยชน์ ประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์คนอื่นก็ได้ เป็นกำลังเป็นตัวแทน เป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นหน้าเป็นตาให้กับพระศาสนาให้กับพระศาสดา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยได้รับมรดกสองอย่างนะ หนึ่งเราได้กินได้ใช้ได้มรดกศรัทธาจาก ผู้คนที่เคารพ ศรัทธาพระศาสนา อันนี้เราก็ต้อง ไม่ประมาท ต้องมีความสำนึกต้องเป็นผู้มีคุณ อย่าเป็นคนเนรคุณอย่าเป็นคนอกตัญญูข้าวทุกคำน้ำทุกขวดอาหารทุกอย่างที่ญาติโยมนำมาถวายล้วนจะมาด้วยความศรัทธา มาด้วยความ บางทีเขาก็ต้องลำบากบางทีเขาก็ต้องเหนื่อยบางทีเขาก็ต้องยอมสละ เพื่อที่จะดูแลเพื่อที่จะทำบุญ ถ้าเราไม่มีความสำนึกในการเป็นอยู่ ในการปฏิบัติ บางทีก็เลยกลายเป็นบาปกลายเป็นกรรม กลายเป็นอะไรที่แบบ มันก็จะต้องชดใช้เขาอาจจะ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเขาให้เรา เขาเราได้กินได้ใช้แต่ถ้าเราไม่รู้จักบุญจักคุณไม่รู้จักปฏิบัติไม่รู้จักตอบแทนคุณพระศาสนา อนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นพระก็ดีเป็นแม่ชีก็ดีเราอย่าเป็นหลงดีใจนะ ว่าบางทีเราอยู่สุขสบายเราอาจจะต้องไปชดใช้หนี้ บุญหนี้คุณที่พวก ศรัทธาญาติโยมได้น้อมนำมาถวายฉะนั้นพวกเราจึงต้องทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มรดกธรรมทีนี้ ที่ว่าเราได้มาเนี่ยธรรมะคำสอนพุทธเจ้าที่เราจะต้องนำมาศึกษา นำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ได้ประโยชน์ เพื่อให้ได้คุณค่า มรดกธรรมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มรดกความศรัทธาอาศัยนี่ก็ได้กินได้อยู่ได้ใช้ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ ไม่ได้มรดกธรรมเนี่ย ก็เหมือนกับเราแบบ ยังไม่ได้มรดกที่แบบที่สำคัญ เหมือนพ่อแม่ บางคนให้เงินให้ทองให้สมบัติมา แต่บางคนไม่ได้มรดกคือความรู้คือสติปัญญา คือวิธีหาเงิน วิธีหาสมบัติได้แต่กินได้แต่ใช้พอวันหนึ่งพ่อแม่ตายไปมรดกก็หมดไป หาใหม่ก็ไม่เป็น ไม่สามารถที่จะได้ความรู้ ได้วิชา ที่จะนำไปสร้างไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต ให้อยู่ได้หรือเจริญได้ตามรอยพ่อแม่ พวกเราก็เหมือนกันเหมือน ถ้าเราแค่ได้กินได้อาศัยได้อยู่ได้สบาย ตายแล้วก็เหมือนเดิม ก็ยังต้องเวียนต้องว่ายต้องไปสู่ในวัฏฏะสงสาร กลับมาก็มาถูกคือเก่า กลับมาก็เลยบ่ได้หยังก็ถือว่าบวชซื่อๆบวชแล้วก็ยังบ่ได้คุณได้ค่าได้สติได้ปัญญาได้แต่ว่าได้มากินอยู่วัดได้มานอนอยู่วัด ได้มาอยู่วัด ตายได้ผ้าเหลืองตายในวัดตายได้ผ้าขาวแต่ว่าไม่ได้ตายในธรรม ไม่ได้ตายในสติไม่ได้ตายในปัญญาโอ้อันนี้น่าเสียดายเลย ไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าก็ดีคุณยายก็ดีไม่ได้ว่าใครดอกเจ้าของนี่ก็ดี <laughs> บางทีก็คิดอยู่เลย สอนให้โยมทำบุญสอนให้โยมปฏิบัติธรรมโยมอาจจะได้ไปสวรรค์โยมอาจจะได้ไปนิพพานแต่ว่าเฮายังขี้คร้านอยู่ <laughs> แต่ว่าเฮายังบ่ได้ธรรมะยังบ่ได้บรรลุ มึงเด้อวะ มึงระวังไหนวะ บ่ได้บอกบ่ได้ดอกบอกเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ไม่ใหญ่เอ้ยเคยได้ฟังอยู่บ่นิทาน ระหว่างพระกับโยมอุปถาก พระอุปถากเอ้ยไม่ใช่พระอุปถาก พูดกลับกัน พระอุปถาก โยมอุปถาก โยมอุปถากพระก็เทศสอนดิบสอนดีสอนอย่างนั้นอย่างนี้โยมก็ปฏิบัติดี ทำบุญก็ทำปฏิบัติก็ปฏิบัติตายแล้วก็ไปสู่สวรรค์ชั้นดีชั้นสูง พระนี่ประเทศดีอยู่ แต่ว่าปฏิบัติบ่ดีเป็น ขี้ข้าน อืมโยมก็ทั้งกราบทั้งไหว้ทั้งใส่บาตรทำบุญ โอ้ยเคารพศรัทธาพระก็ว่าเจ้าของเป็นพระซะแล้วบัดนี้ พอไปมาปฏิบัติแล้วจนถึงวันหนึ่งก็ดีอยู่เด้แต่ว่ามันสู่ไม่ออกบ่ได้ พอถึงวันหนึ่งตาย โอ้บ่ได้ตายไว้มรณภาพ พระมรณภาพ ที่ตายตัวเนาะ ตายแล้วไปเจอกันอยู่บนสวรรค์บัดนี้ เวลาเขาประชุมกันบนสวรรค์ก็จะมีธรรม เทวสภา ประชุมกันแบบ เห็นพระ ไปอยู่โน่น อธิบายบอกเปรียบเทียบให้มันชัดเจนคือมันไปอยู่ต่ำกว่าเรา โยมที่เป็นอุปถากอยู่สูงกว่าปะเนี่ยแนมเบิ่งเห็นกันเอ้า เอาพูดภาษาบ้านเรา เอ้า แต่ศาสตร์ก่อนเจ้าเป็นพระตัวเจ้าคือไปอยู่ข้างล่าง เจ้าคือไปอยู่หัน เจ้าเทศเจ้าสอนดีเจ้าบอกดีปฏิบัติดีเจ้าคือมาอยู่เทิงๆเออ ข่อยก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนเจ้าข่อยคือได้มาอยู่สูงกว่าเจ้าบัดนี้ ที่ตอบว่าจังได๋ล่ะแม่ อืม ไม่ได้พูดแค่นั้นเลย นางพูดเป็นนางเทพที่ไหน ท่านเอาหน้าไปไว้ไหน คำว่าภาษาบ้านเฮาว่าไปเฮ็ดหยังอยู่เป็นพระนั่น คือเทศได้คือสอนได้เป็นหยังคือปฏิบัติบ่ได้ มาตายแล้วมันคือไปอยู่หัน ปกติแล้วก็ปฏิบัติได้คือว่าปฏิบัติได้คือว่ามันต้องไปอยู่สูงกว่านั้น เพิ่นตอบว่าจังได๋บัดนี้ยาย อาตมาก็บ่ได้ยินดอก เพิ่นว่าจังได โอ้ยก็สอนดีปฏิบัติดีอยู่แต่ว่ามันยังปฏิบัติบ่ได้ปานใด ก็ได้อยู่มันบ่ได้ปานใด ก็เลยต้องมาอยู่ต่ำกว่าแม่ใหญ่เนี่ยเขาบอกภาษาบ้านเฮาแม่ใหญ่ตายแล้วไปอยู่สูงกว่าเพราะแม่ใหญ่ปฏิบัติดีถึงสิบ่ได้บวช บอกอาตมาเนี่ยปฏิบัติบ่ได้ปานใดอืมเขาเว้าได้เทศได้อยู่ก็เลยเดี๋ยวมาอยู่ต่ำกว่าโอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้ นางก็เลยตำหนิ ว่า ตอนเป็นพระ มีโอกาส ในการปฏิบัติอย่างมากแต่ทำไมท่านไม่ทำท่านไปอยู่ที่ไหนท่านมัวทำอะไรอยู่ แม้แต่ญาติโยมฟังคำสั่งสอนท่านยังปฏิบัติได้ยังปฏิบัติดีอายบ่ป่ะนี่อายบ่ อายไม่ออกบ่ เอออันนี้อาตมาว่าเอง เราบ่ได้ว่า พระท่านก็เลยแบบตั้งใจใหม่ป่ะนี่ ตั้งใจใหม่พิจารณาธรรมะที่ตนเองได้ศึกษาได้เทศได้อะไรมา เกิดปัญญาเกิดความเข้าใจ ยกระดับจิตตนเองจนสูงขึ้นไปป่ะนี่ จบเจือ จบเจือ มีไม่ออกมาเทศเนี่ยฟังย่ำตายแล้วเกิดความเข้าใจจึงได้ยกเจ้าของขึ้นไปสูง แต่ว่ามันก็ยังใครอยู่ไหนมันไปพ้อกันอยู่สวรรค์ยังได้เว้าได้คุยกันอยู่ แต่ว่าบางเทื่อมันก็บ่แน่เด้อบัดนี้บางเทื่อไปอยู่ต่ำกว่านั้น ได้ยินแต่ว่าโยมบอกว่าโอ้ย ครูบาอาจารย์ให้เขาหน่อยทำบุญน้ำแน่เขาหน่อยได้เกาะชายผ้าเหลืองให้เขาหน่อยได้แขนหางแขนก้นได้ขึ้นสวรรค์น้ำแน่เพิ่นว่า โยมว่า แต่ว่าก็ตายไปแล้วบัดนี้บางเทื่อพระปฏิบัติบ่ได้พระบ่ดีไปพ้อกันเสียจังได๋บัดนี้ สมมุติว่าคุณยายแม่ชีอยู่เทิงๆสมมุติว่าหลวงพ่อตาลอยู่ต่ำสมมุติสมมุติผู้สมมุติ สมมุติ หรือว่าอาตมาจังซี่ ไม่เอไปอยู่เทิงๆบัด พระพอยู่ข้างล่างบัดที่ขึ้นไปก็ขึ้นไปบ่ได้เฮ็ดจังได๋บัดนี้ไม่ใหญ่ โยนผ้าขาวมาให้แน่ ผ้าขาวไม่อาตมาเนี่ย อาตมาขอเกาะผ้าขาวขึ้นไปสั่นทั้งน้ำเนี่ย โอ้ย มัวแต่นอนเว้นอยู่ มัวแต่ขี้ข้าน ก็เลยนี่ล่ะยายเอ้ย มันก็เลยสิตกนรกอีกแล้วบัดนี้ อืมยายยายโยนผ้าขาวมาเนี่ยผ้าขาวที่อาตมาให้มาจากอินเดียนั่นล่ะ โยนลงมาให้แน่ จะได้ก็เป็นผ้าอาตมาอยู่เด้อ คือว่าจังซั่นบ่ ก็เลยเด็กดึงผ้าขาวเจาะผ้าขาวขึ้นสวรรค์บ่หรือว่าพ้นจากนรกบ่อันนี้เว้าเล่นซื่อๆดอก อืมเห็นมันเห็นภาพว่าบางทีเรานี่ ถึงเราจะบวชมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติบางเทื่อมันสิสู่โยมบ่ได้มันสิสู่ผู้เพิ่นมาปฏิบัติหามื้อสิบมื้อบ่ได้อันนี้ ระวังเด้อพระคุณเจ้าเอ้ยระวัง แต่มานี่ละผู้หนึ่งสิระวังคือกันนี่ละ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องไม่ประมาทในการเป็นอยู่ในการประพฤติในการปฏิบัติทำอย่างไรเราจะได้มรดก ที่สำคัญ ก็คือให้เราได้มรดกทางธรรม บ่แม่นแต่ว่าเฮาได้กินได้ใช้ให้เฮาได้เอามาสร้างคุณสร้างค่า คือกันกับมีความรู้ความสามารถพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเฮาสิเฮ็ดจั่งใดได้ร่ำได้รวยคือเพิ่นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องให้ได้มรดกทางธรรมที่จะนำไปดับทุกข์นำไปให้ตนเองสามารถได้ประโยชน์อย่างที่สุดจนถึงพระนิพพาน วันนี้จึงเป็นอีกวันหนึ่งที่น่าอนุโมทนานะ บวชพระสามรูปบวชแม่ชีสามท่านจะด้วยอยู่กี่วัน จะอยู่ได้กี่วันก็ไม่เป็นไรหรอก อ่าก็อยู่ได้ให้นานที่สุดนั่นแหละ อ่าบางท่านก็ มีภาระมีหน้าที่ก็ยังดีที่ได้บวชนะ สึกออกไปก็เอาธรรมะไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้เป็นผู้มีธรรม คุ้มครองจิตใจตนเอง ในการที่จะละบาปไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นแล้วก็เอาธรรมะที่เรามีไปสร้างคุณสร้างความดีให้กับตนเองมีสติไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตมีธรรมะเข้าอกเข้าใจ รู้จักลดละรู้จักปล่อยวางความทุกข์ความเศร้าหมองในจิตในใจเราก็ได้ประโยชน์ถึงจะสึกออกไปอันนั้นพูดถึงอนาคต อันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะ อย่างในส่วนคุณแม่ด็อกเตอร์ก็ทั้งเป็นเจ้าภาพบวชพระวันนี้ก็มีบังสกุลอุทิศด้วยก็ขอพวกเราได้อนุโมทนาบุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมอำนวยผลดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายเจริญงอกงามในคุณธรรมคุณงามความดีในการประพฤติในการปฏิบัติในพระศาสนาในหน้าที่การงานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอ ญ